สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุปูสุคนนะคะ วันนี้ก็สิออกไปซื้อเค้กให้ตีน้อยจักหน้อยนะคะเพราะว่าวันนี้วันเกิดเพิ่นเนาะอ่ะมายืนรอไม่ใช่รอรถเมล์ได้มายืนป้ายรถเมล์รอเพื่อนนะคะโอ้พุ่นนะพี่น้องบรรยากาศ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะโอ้บรรยากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ นี่นะคะ บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านเป็นแบบนี้นะคะนี่นะจ๊ะเป็นป่าเป็นเขาแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่แบบนี้แหละค่ะ <coughs> ก็ดีใจจะได้ทำงานแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยจะได้กลับไปทำงานเดือนหน้านี้นะคะ แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตนะคะ โสดให้มันคุ้มนะคะ เอาจังซีพี่น้องเว่าง่ายๆเลยได้ใจความรู้จังซีตีไม้ออกมาตะโดดแล้วพี่น้อง <laughs> จริงๆมันสบายแบบนี้เอง ใช่แรกๆมันอาจจะทำใจบ่ได้แหละพี่น้องบ่ว่าแต่ผู้ใดละบ่ว่าแต่ข่อยเนาะค่ะเนาะตอนนี้เฮา move on ได้แล้วเฮากะโล่งเลยแหละพี่น้องเหมือนเอาเขาออกจากอกเลยแหละพี่น้องเอ้ยคุณนะโอ้อากาศดีให้นะพี่น้องโอเคนะคะตี๋มายด์จะไปซื้อของแล้วเด้อบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามเย็นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนะก็กลับมาแต่ซื้อของแล้วเด้อจ้ะกลับมาแต่ซื้อของนะคะกะซื้อของเล็กๆน้อยๆอาหารนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าต้อง <laughs> ต้องประหยัดกลัวเงินสิออกเนาะเพราะว่าเดือนนี้เราเฮายังบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะเดือนหน้าเฮาก็ลุยงานแล้วก็อิหยังมันก็สิดีขึ้นก็ประมาณนี้ค่ะมื้อนี้อากาศดีบ่เมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้ก็ฝนตกอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่งเซาเนาะค่ะเนาะก็อากาศหนาวนะคะ เย็นข้อยก็บ่รู้ว่าข้อยเป็นไข้บ่สำบายหรือบ่พี่น้องหนาวฮอดในกระดูกปวดหลังแรงนะคะกะนี่ค่ะทักทายกันนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งมื้ออื่นคิดว่า จะได้ไปเฮ็ดงานอยู่ค่ะ ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะมื้ออื่น ไปเฮ็ดงานเฮ็ดเฮ็ดงานพิเศษ อันนี้ไม่บอกนะเพราะว่า <laughs> เราไม่บอกว่าไปทำงานที่ไหน อันนี้ทำงานพิเศษนะคะ ก็ถ้า เอฟ ซี ที่เคยติดตามก็สิฮู้ว่างานพิเศษคือหยังนะคะบ่ได้ไปขายตัวแล้วจ้า <laughs> อืม ไปทำงานพิเศษหารายได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนงานที่ทำก็จะเป็นเดือนหน้าเนาะทำความสะอาดนะคะ มาเดินนะคะ เมามอยหอยสังอีกแล้วนะคะ อืม พวกเราเน่ะเป็น เอฟ ซี ที่ดีอยู่แล้วค่ะ ไม่ไปคอมเมนต์หรือว่าข่มขู่ใครนะคะ เราชอบใครเราชื่นชมคนนั้น เราไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านนะคะ ส่วนตัวก็ชอบผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้อะไรมากมายก็ดูคลิปนะคะ ก็มีสติชื่นชอบแต่พอควรนะคะ ทุกคนอย่าเกินไปนะคะเฮาก็อยู่ในพื้นที่ของเฮานะคะ ถ้าเราไม่ชอบใครเราก็ไม่ต้องไปดูนะคะ แค่นั้นจบเนาะพี่น้อง แล้วก็ ตี๋มายกับเบิงเพิ่นตั้งแต่พูนเก็บเห็ดกินเขาตั้งแต่เพิ่นเพิ่นมี เอฟ ซี มาเบิงหาหกคนนี่แหละแรกๆเนาะคะพี่น้อง กะ ชื่นชอบความเก่งความฉลาดของนางนะคะ อายุน้อยร้อยล้านเขาเอิ้นพี่น้อง นะคะ แล้วก็ มีฟินครับมีร้าน coffee มี อ่ามีวงมีของเจ้าของนะคะอันนี้ก็แบบว่านี่แหละพี่น้องยิ่งขึ้นสูงยิ่งหนาวแล้วก็มีคนปองร้ายกันหลาย มีคนบ่หวังดีกันเยอะแยะ ฉะนั้นเขาก็เป็น เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ อยู่เงียบๆนะคะ สนับสนุนเพิ่นแบบเงียบๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือการพัฒนานะคะ ทุกคนการพัฒนาวงการอย่างของเด็กน้อย แล้วก็ของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะดีมากเลยแล้วก็ ตี๋มายก็ขอให้นะคะค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กนะคะ หรือน้องบิ๊กเรานี่เองแล้วก็พาศิลปินในค่ายเจริญเจริญไปนาก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆให้มั่งให้มีให้เป้งๆนะคะ มีงานเข้าตลอดตลอด นะคะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือ อาจารย์นักดนตรีพี่น้องเอ้ย อาจารย์นักดนตรีที่เลิศมากนะคะ มีการ enjoy กับ กับศิลปินเฮาเนาะศิลปินค่ายโตเกียวนะพี่น้องแบบเป็นอีหยังที่แบบว่า เขา match กันดีเลยนะ มันเฮ็ดให้งานออกมาดี แต่ละผลงานนะคะไม่ว่าจะไปแสดงอยู่ไสนี่ ก็เจ้าเฮ็ดเต็มที่นะคะ แล้วก็ขอให้เด็กน้อยในค่ายเนี่ย ให้จับมือกันสามัคคีกันรักใคร่กันสนับสนุนกัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอให้พ้นดราม่าไป เราไม่ต้องแคร์ดราม่าแล้วเอาเอาเวลาที่เขาดราม่าเนี่ยมาทำมาหากินของเรามาสร้างผลงานใหม่ ๆ ให้กับ เอฟ ซี ดูก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้ะเออข่อยบ่ไปคอมเมนต์ด่าผู้ใดเด้อข่อยก็เบิ่งในพื้นที่ของข่อย ค่อยชื่นชอบในแบบของค่อยนะค่อยค่อยชอบที่ผลงานนะคะ เราไม่ได้เสพเรื่องดราม่าถ้าเสพแล้วมันปวดหัวตัวพี่น้องอย่าไปเสพเด้อค่ะเด้อเฮาก็เบิ่งเฮา ไปเบิ่งผลงานเพิ่นดีกว่าความสนุกสนาน นะคะ เพชรโนนตูมพุ่นน่ะตลกพุ่นน่ะพี่น้องนะคะ เหมือนกับ เอฟ ซี เหมือนกับอย่างลุงพลป้าแตนเนี่ยเราก็ชื่นชอบแล้วก็เป็น เอฟ ซี อยู่แล้ว แต่เราเป็น เอฟ ซี พลังเงียบ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ เราไม่ไปคอมเมนต์ใครนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนมากจะเป็น เอฟ ซี เนี่ยตีกันมากกว่าฝั่งนั้นฝั่งนี้นะคะ ทุกคนอ่าสังเกตเบิ่งบ่เพิ่นนี่บ่อยู่ซื่อๆอยู่เราน่ะเรื่องครอบครัวเราไม่รู้หรอกนะคะ มีคนสองคนเท่านั้นที่รู้ฉะนั้นเราอยู่เงียบๆดีกว่าเป็นพลังเงียบดีกว่า เราชื่นชอบ เราก็สนับสนุนในแบบเงียบๆของเรา เราไม่ชื่นชอบเราก็เลื่อนผ่าน เหมือนกับ เอฟ ซี ของตี๋มายเนี่ยบางคนชื่นชอบตี๋มายบางคนก็ไม่ชื่นชอบก็ อาจจะนู่นนั่นแต่เราก็ต้องรับ เราเป็นเราเราเราทำตรงเนี้ย เราต้องรับได้ทั้งสองอย่างนะคะ อ่า รับได้ทั้งสองอย่างบางคนก็บ่หวังดีกับเฮาดอกพี่น้อง เราเกิดเป็นคนเหมือนกัน อย่าได้ดูถูกดูแคลนกันมันเป็นสิ่งที่ดี สนับสนุนคนไทยเออถ้าคุณไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นจบนะคะ เออ นี่นะคะ พี่น้อง โอ้เหม็นขี้งัวอะไรนะคะ เหม็นขี้งัวแห้ง ก็ประมาณนี้นะคะย่างมาก็ ก็จะไม่ย่างไปแล้วนะคะ ก็เดินออกกำลังกายนะคะ รู้สึกว่าขานี่จะอ้วนขึ้นแล้วเนี่ย น้ำหนักมันขึ้น โอ้ถ้าขึ้น มันอีกอย่างมันป่วยมันนั่งอยู่แต่บ้านไม่ใช่ว่านั่งแล้วก็กินนะทุกคนส่วนมากไม่ค่อยได้กินเนี่ยเพราะว่าช่วงผ่าตัดนะมันไม่ได้ไปไหนนะมันปวดแล้วก็เดินอยู่แต่ในบ้านนะแล้วก็ออกมาข้างนอกอยู่นิดๆหน่อยๆออกมาเดินมากก็ปวดแผลอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าเดินบ่อยขึ้นนะคะ ออกกำลังกายแล้วพี่น้องนะคะให้มันแบบว่าเนี่ยขอจะย่างไปขึ้นเขาสักสามสี่ชั่วโมงพุ่นน่ะ อยู่ในบ้านก็ออกกำลังกายเริ่มออกกำลังกายแล้วนะคะ ถ้าอ้วนมากมันก็ไม่ดีนะคะ ขามันจะหู้กัน <laughs> โอเคนะคะ ก็เอาบรรยากาศยามแลงมาให้ดูนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วก็ประมาณบ่ายสามกว่าๆเกือบจะสี่เออไม่ใช่บ่ายสี่โมงแลงสี่โมงแลงพี่น้องเกือบจะห้าโมงแลงแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศ อากาศก็เย็นๆอยู่นะ หนาวๆเย็นๆอยู่นะจ๊ะนี่ประมาณนี้ค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ พรุ่งนี้ก็อาจจะไปทำงานสักสี่ชั่วโมงนะคะ วันเสาร์ก็อาจสี่ชั่วโมงวันอาทิตย์ก็สี่ชั่วโมงเพราะว่า อ่า ไม่รู้ว่าพ่อเขาจะไปต่างอากาศไหมนะคะ เพราะว่าตี๋มายบอกให้เขาเอาลูกไปเขาบอกเอาไปนะจ๊ะท่านั้นตี๋มายก็จะเอาไปฝากแม่เพื่อนตีน้อยแหละอ่า เพราะว่าเขายังบ่ถึงสิบสองได้พี่น้องอยู่บ้านผู้เดียวบ่ได้หรือจะฝากเจ้าของบ้านนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ถึงเขาจะอยู่ได้แต่เราก็คือว่าเด็กนะเขาก็ยังเป็นเด็ก เกิดไปเฮ็ดบ้านก็ไฟไหม้เองเด้พี่น้อง <laughs> ตายข่อยเล็บแบบนี้โอ้สวยมากเลยค่ะตรงนี้ ก็นั่นแหละที่ตี๋มายบอกนั่นแหละค่ะนะคะ ทุกคนเราเป็น เอฟ ซี ที่ดีเป็น เอฟ ซี ที่ดีเด่นนะคะ ทุกคน <laughs> แล้วก็อยู่แบบพลังเงียบของเรานะคะ โอเคนะคะ ตี๋มายก็จะขอลงก่อนเด้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นไลฟ์สดตอนบ่ายๆนะคะ ก็ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะบ้านเราสำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลงไปก่อนเด้อสวัสดีขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปใส่มิตรคนรักคนอุปถัมภ์เอ็นดูเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ตี๋มายพร้อมเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ